สวัสดีครับ ผม Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการประกอบแบตเตอรี่แบตลิเธียมฟอสเฟตที่เห็นอยู่นี้ก็คือแบตลิเธียมฟอสเฟตสามสองเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นแบตใหม่นะครับ ใหม่ทุกอย่างนะครับที่เห็นอยู่ในนี้ วันนี้ผมก็จะมาประกอบให้ดูกันนะครับ จะเป็นแบบสี่เซลล์นะครับ จะมาประกอบเป็นแบตสิบสองโวลต์เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เอ่อสิ่งที่มีก็คือแบตนะครับ แล้วก็จะเป็นกล่อง นี่เป็นกล่องใส่แบตนะครับ ก็พวกสายไฟต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ ราง ของก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนและวิธีการประกอบกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับ ว่าเราจะประกอบใช้งานเพื่ออะไรนะครับ ส่วนตัวนี้ผมใช้ บี เอ็ม เอส ขนาด สี่ เอส นะครับ สามสิบ แอมป์ ตัวนี้ อ่า มันสามารถประกอบได้หลายแบบนะครับ เราจะประกอบเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า หรือว่าจะเป็นแนว แนวยาวแบบนี้ ผมจะทำเป็นแนวยาวนะ เพราะเพื่อที่จะเอาลงกล่องนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็มันสามารถ อ่า ทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ ทำเป็นแนวยาวก็ได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะทำเป็นแนวยาวนะครับ อ่า ก็จะทำประมาณนี้นะครับ มันจะมีเหมือนเรา เหมือนเราต่อเลโก้นะครับ ถ้าใครเคยเล่นเลโก้ก็น่าจะรู้นะครับ นี่ครับ มันจะมีตรงนี้ด้วย แล้วเราค่อยเอา ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นขั้วลบ คล้ายๆกับถ่านนะครับ เป็นแบตเตอรี่ สามสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ ตัวนี้ ความจุก็ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ต่อก้อน หรือ หกจุดห้า แอมป์นั่นเองนะครับ อ่า จะ ผมจะทำเป็นสลับกันนะครับ นี่ เพื่อที่เราจะเอามาอนุกรมกันครับ เป็นแบต อ่า แรงดันที่ใช้งานนะครับ ก็ประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดหก โวลต์นะครับ แต่ละก้อน อ่า ตรงด้านบนก็เอาตัวนี้ลงละ ลงไปในแบตนะครับ ครับ แล้วก็มาต่อกันแบบนี้เลย นี่ ถ้าใครมาดูคลิปนี้ประกอบเป็นแน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากประกอบเอง แล้วก็ลงแบบนี้เลยครับ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เออ แล้วก็เอาเข้าเป็นในกล่องดูนะครับ นี่เป็นกล่องแบตเตอรี่นะครับ นี่ มันก็จะเข้าได้ เดี๋ยวเราลอง อ่า ใส่ดูแบบนี้ก่อนครับ เป็นกล่องสีเขียว เป็นพลังงานเขียวนะครับ <laughs> โอเค เอาออกมาใหม่นะครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็มาหาดูตำแหน่งวาง บี เอ็ม เอส นะครับ อ่า บี เอ็ม เอส เราก็แกะทำการแกะออกมาเลย อ่า หน้าตา บี เอ็ม เอส ก็ อ่า จะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ เราต้องมาบักเกลียวเองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ต้องมาประกอบใส่เองนะครับ แบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ทำการเอาตะกั่วมาบักเกลียวตรงนี้ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ่อ บี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ มันต่อได้สองแบบนะครับ แบบเราจะใส่แบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ เอาตะกั่วมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่า อีกวิธีหนึ่งก็ เอาใส่ตาม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ว่าวิธีต่อ มันต่อได้สองแบบนะครับ เราจะเอาตัวนี้หรือไม่เอาก็ได้นะครับ เอ่อ ส่วนการประกอบครั้งนี้ผมจะไม่เอาตัวนี้นะครับ ผมจะตัดสายตัวนี้แล้วก็จะประกอบอีก อีกแบบหนึ่งเอานะครับ ซึ่งมันทำยากนะครับ ตัวนี้มันเล็กมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการอนุกรมแบตก่อนครับ โดยผมจะ ใช้แผ่นนิกเกิลนี่ครับ มาทำโดยใช้ตะกั่วนะครับ ในการเชื่อมต่อ ก็จะวัดเอาประมาณนี้ ก็ตัด ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ ผมก็จะตัดให้มันเท่าๆกันสามอันนะครับ เพราะใช้ใช้แค่สาม สามตัวนะครับ ฝั่งนี้ อีกฝั่งนึงก็ใส่ทางด้านนี้ นะครับ แล้วก็ใช้ตะกั่วก่อนเลยครับ เอาลงไปที่ก้อนแบบแบบนี้เลย ประกอบแบบนี้มันก็ ง่ายต่อการรื้อมาทำใหม่ได้ด้วยนะครับ ผมก็จะต่อมาแบบนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นการการต่ออนุกรมนะครับ ซึ่งมันอาจก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็เป็น ใยสับปะรด นี่ก็จะต่อประมาณนี้นะครับ นี่เนาะ อ่า อนุกรมก็ตัวนี้เป็นขั้วบวก ตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ ก็จะวนมาต่อเข้านี่ แล้วก็ต่อเข้านี่ แล้วก็ต่อเข้านี่ แล้วก็ออกมานี่นะครับ มันก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ อ่า เดี๋ยวเราหาตำแหน่งใส่ อ่า นี่ บี เอ็ม เอส นะครับ ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อสายตรงนี้ ด้วยการบักกีเข้าไปนะครับ P บวก P ลบ สายสีดำนี่เป็นขั้วลบ สายสีแดงนี่เป็นขั้วบวกนะครับ ก็เอามาทาบไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะยัด อ่า ลงไปในกล่องแบตเตอรี่ แบบนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ ก็จะเอาเข้ากับตัวนี้ได้นะครับ เป็นฝาปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวัดโวลต์ดูนะครับ อ่า วัดโวลต์ดูก่อน เพื่อเป็นการเช็ค อ่า โวลต์ตอนนี้ก็ สิบสามจุดสามหก โวลต์นะครับ อ่า นี่ครับ พอประกอบเสร็จมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น อ่า ตัวใช้งานนะครับ เป็นขั้วบวกกับขั้วลบ เอาไปใช้งาน นี่ครับ การต่อก็จะประมาณนี้ นี่เข้ากับขั้วบวกแบต ตัวนี้ก็เข้าขั้วลบแบตนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นสาย balance นะครับ ตัวนี้เป็น บี สอง ตัวนี้เป็น บี หนึ่ง ตัวนี้เป็น บี สาม นะครับ การต่อก็ประมาณลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทากาว หรือว่าจะเอาเทปมา มาติดอีกทีก็ได้นะครับ นี่การ การต่อก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมบักเกลียวนะครับ อ่า พอจะเข้าใจนะครับ คร่าวๆ อ่า เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์กันดูนะครับ อ่า ถ้ามันใช้งานได้โวลต์มันก็ต้องเท่ากันนะครับ กับ กับตัว ตัวนี้นะครับ กับโวลต์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้วัดได้ สิบสามจุดสองแปด เรามาวัดผ่าน บี เอ็ม เอส กัน ถ้าผ่าน บี เอ็ม เอส นี่มันต้องได้ สิบสามจุดสองแปด เท่ากันนะครับ อ่า โอเคครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ อ่า ต่อไปผมก็จะทำการ เอาเทปมาติดตรงนี้ ติดแบบนี้เลยแล้วกัน ก็จะติดไปแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว อ่า เดี๋ยวนี้เอามาลงกล่องได้เลย ลงกล่องไปแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมจะหาโฟมมายัดใส่อีกทีแล้วกัน อันนี้มันก็จะมีขั้วบวกกับขั้วเอ่อขั้วบวกกับขั้วลบบอกนะครับ แล้วก็เสียบไปตาม อ่า ตามขั้วมันนะครับ นี่แบบนี้ เสียบเข้าไปเลย ครับ นี่เสียบไปแบบนี้ อ่า คราวนี้มันก็เอาลงกล่องได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ โอเค ก็พร้อมเอาไปใช้งานได้นะครับ พอมันลงกล่องแล้ว เอ่อ นี่ครับ ผมก็จะเอาเทปมาติดตรงนี้นะครับ เพื่อว่า เพื่อว่ามันจะไม่มาโดน มันจะไม่มาช็อตกันได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วผมก็จะเอา เอ่อ โฟม โฟมแบบนี้นะครับ มาห่ออีกทีนึง แล้วก็เอาเข้ากล่อง นี่ จะไม่ขยับนะ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดดูอีกทีนะครับ เพื่อความแน่ใจนะ ว่าโวลต์ที่ออกมา มันจะเท่าเดิมหรือเปล่า โอเค สิบสามจุดสามหนึ่ง โวลต์นะครับ พร้อมใช้งานแล้ว จะเอาเทปมาติดตรงนี้ เพื่อจะทำการซ่อมได้นะครับ เผื่อมีปัญหา เราก็สามารถแกะออกได้ เทปติดไปแบบนี้ นี่ น้ำหนักเบาครับ ไม่หนักเหมือนแบตตะกั่วนะ อ่า เบาดี เป็นแบตสิบสองโวลต์นะครับ กล่องสีเขียวแบบนี้ อ่า แล้วก็ผมทำสายตัวนี้ขึ้นมานะครับ เอาไว้จ้ำใช้งาน เป็นแบตไฟสิบสองโวลต์ครับ อืม สีเด สีดำก็เอาเข้ากับขั้วลบ อ่า สีแดงก็เอาเข้าขั้วบวกแบบนี้ครับ ไปต่อใช้งาน ใช้งานได้เลย เดี๋ยวผมจะเอามาลองกับ ยู พี เอส เก่าลองดูนะ ว่ามันใช้อะไรได้บ้าง โอเค ตอนนี้เครื่องก็พร้อมทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ทำการเสียบปลั๊กของเขาดู อ๋อโอเค นี่ก็คือไฟจาก เอ่อ ยู พี เอส นะครับ ยู พี เอส เก่า นะ เดี๋ยวทำการเสียบพัดลมดูนะครับมันจะติดไหม ยังจะขับไหวไหมนะครับ ตัวนี้เป็นแบต อ่าสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์สามสิบแอมป์ บี เอ็ม เอส สามสิบแอมป์นะครับ โอเคหมุนนะครับ พัดลมใช้ได้นะครับนี่แบตตัวนี้ อ่านี่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับเป็นแบตใหม่เพิ่งประกอบใช้งาน อ่ะเดี๋ยวลองเอาสว่านนะครับดู สว่านตัวนี้ เอ่อสเปคมันอยู่ที่ห้า ห้า ห้าร้อยวัตต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูมันจะลองเรามาลองดูนะมันจะได้ไหม อ่า อ่าตัดครับไม่ได้ อ่าแบตแบตเรามันตัดนะครับ บี เอ็ม เอส มัน มันขนาดเล็กนะครับ แต่เราสามารถปิดแล้วเปิดใหม่ได้ อ่ามาแล้วครับไฟ แต่ว่าสว่านใช้ไม่ได้ครับ มันเกินกำลังครับ ถ้าเอาสิบสองคูณสามสิบมันก็ได้ไม่ถึงห้าร้อยวัตต์นะครับประมาณสามร้อยกว่า ดูนะครับ อ่าตัดอ่าตัวแบตมันตัดนะครับ ถ้าต่อตรงอาจจะได้ อ่าก็ดีครับที่ บี เอ็ม เอส มันตัดนะ มันจะได้เซฟแบตเราใช้ได้นานๆนะครับ โอเคอ่าต่อมาเราจะทำการติดตั้ง ตัววัด วัดโวลต์นะครับนี่ ตัวนี้ก็ อ่าดำแดงกับขาวนี่เป็นขั้วบวกนะครับจ้ำใส่เลยนะครับ มันก็จะ แสดงโวลต์ให้เราดูนะ ถ้าอยากถ้าอยากมีโวลต์ให้ดูแบบเท่ๆนะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้อ่าเป็น สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์ เราติดไว้ตรงไหนตรงนี้ ก็ได้นะครับ ผมได้ทำการเอากาวนี่ครับ มา มาใส่ตรงนี้ มันก็จะบอกโวลต์ตอนนี้ผมกำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ ผมจะใช้เครื่องชาร์จแบตของ เอ่อเครื่องพ่นยานะครับ ของเครื่องพ่นยาเออ ถ้าผมถอดถ้าผมถอดตรงนี้ออกนะครับ นี่มันจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าผมชาร์จมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ถ้ามันเต็มมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สิบสามโวลต์นะครับ อ่า นี่ครับผมใช้เครื่องชาร์จตัวนี้ อ่ามันจะเขียนบอกไว้ว่า สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ แต่ผมวัดดูแล้วมันเป็นไฟ สิบสี่ โวลต์ อ่า ก็ ก็ชาร์จได้นะครับ อ่า โอ้ตัวนี้ปลั๊กหลุดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แบตเต็มนะครับ แบตเต็มมันจะตัดมาเองครับ อ่า อันนี้คือแบตเต็มนะ ตัวนี้มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นสีแดงนี่มันคือกำลังชาร์จนะ โอเค ผมจะทำการถอดนี่ออก ตอนนี้แบตเต็มนะครับ แบตเต็มก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ สำหรับแบตลิเธียมฟอสเฟตมันจะเต็มอยู่ สิบสามจุดเจ็ด โวลต์ อ่ะ บี เอ็ม เอส สั่งตัดนะครับ โอเคนะ ตัวนี้ก็จะมาลองกับปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ อ่า เป็นปั๊ม ดี ซี สิบสอง โวลต์ สามสิบห้า วัตต์นะครับ เอามาลองต่อดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ ต่อเข้ากับแบตนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ อ่า นี่ ดูนะครับ ดูความแรงครับ นี่ครับ ปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ ก็แรงอยู่นะครับ น้ำกระเด็นกระดอนมาใส่เลยครับ เจ๋วเลยครับ เดี๋ยวต้องเทสดูระยะยาวแล้วว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ สำหรับแบตตัวนี้ สิบสองจุดเก้า ถ้าเราถอดออกมันก็ อ่า มันจะเด้งมาสิบสามนี่ครับ จะเด้งมาสิบสาม โวลต์ โอเคนะครับ สำหรับการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบสอง โวลต์ นี่ครับ มาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกวิธี เอ่อ วิธีชาร์จอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมจะทำเป็นปลั๊กตัวนี้มานะครับ ต่อเข้า บวกลบนะครับ นี่ แล้วก็เครื่องชาร์จนะครับ เป็นเครื่องชาร์จ สิบสี่จุดหก โวลต์ สามแอมป์ ตัวนี้ราคาจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทำการชาร์จให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ จะเป็นการชาร์จที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะ สำหรับ สำหรับชาร์จแบตลิเธียม เสียบปลั๊ก ปั๊บ มาจะมีไฟขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีแจ็คนี่ผมทำไว้นะครับ ไว้ชาร์จ นี่ครับ นี่ครับ เสียบเข้าไป มันก็จะทำการชาร์จเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ สิบสามจุดเจ็ดจุดเก้า แล้วครับ นี่ ไฟแดงๆนะครับ ถ้ามันเต็มมันจะเป็นไฟสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะชาร์จเร็วกว่าเดิมนะครับ จากเครื่องชาร์จ ตัวตัวนั้น สามแอมป์นะครับตัวนี้ จะได้โวลต์ขึ้นมา สิบสี่ เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนชาร์จเต็มนะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ไฟก็จะเป็นสีเขียว ผมก็จะทำการถอด ถอดเลยแล้วกัน แรงดันก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊ก